ครับผมก็สวัสดีครับผมก็มาดูชมกันอันนี้ต้นเมื่อคืนนะ อันนี้ก็ ดอกสวยนะครับผมเป็นดอกชั้นที่ที่ ตั้งจุดสวย ตัวนี้จะเสียบแดงนะ อันนี้ เป็นไม้เสียบใหม่นะ ดอกตัวนี้ อันนี้เสียบทั้งหมดสามกิ่งด้วยกัน แต่ว่าก็เป็นไม้ที่ยังเสียบใหม่อยู่นะ เสียบกิ่งใหม่อยู่นะ เป็นไม้เสียบกิ่งใหม่ อันนี้เสียบสามกิ่ง ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่เสียบใหม่เช่นกัน อันนี้ก็เสียบสามกิ่งเช่นกัน ตัวนี้ ตัวนี้จะตัวอ้วนน่าเลี้ยง ก็ สามตัวนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะ หากท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงกันก็ ก็สวยนะ อันนี้ก็จะเป็นพุ่มให้เราเป็นความ อันนี้มีอยู่สามกิ่ง อันนี้เป็นไม้ กิ่งชำรุดก็มารอแตกกิ่งแล้วก็มาเสียบใหม่ เห็นไหม ก็มาสร้างงาน ตัวนี้ก็ เลี้ยงไปก็สวยนั่นแหละนะเอาตรงๆก็สี่ร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่งทุกอย่างสามตัวนี้นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมที่มาเยี่ยมชมก็เผื่อชอบก็ทักมาได้นะครับผมก็ เช้านี้ก็มาเท่านี้ครับผมพอดีไม้ไม่ค่อยได้รดน้ำมาก็เลยไม่ค่อยถ่ายให้ดู ไม้ใจแห้งๆน่าสงสาร <coughs> น้ำไม่มี ก็เท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ